สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีก สอง เกมที่ เจ็ด ประจำวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่คู่ของตราดกับคัสตอมยูไนเต็ดฮะ อันนี้เริ่มเตะไปแล้วครับ แต่ว่าฝนตกสนามก็เล่นไม่ได้นะฮะ ก็เลยทำให้กรรมการเลยเป่ายุติ และเดี๋ยวจะนัดเตะใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ไปที่อุทัยธานีก็เสมอกับนครศรี สองสอง ชัยนาทเฉือนชนะอยุธยา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ระนองเสมอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงยังคงเป็นอยุธยาที่เก็บไป สิบหก คะแนน อันดับสอง นครศรียูไนเต็ดมี สิบสี่ อันดับสาม นครปฐมมี สิบสาม อันดับสี่กับห้าเป็นคัสตัมยูไนเต็ดกับระยองมีทีมละ สิบสอง แล้วก็อันดับหกเป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี ที่มี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางครับ อันดับ สิบหก เกษตรศาสตร์มี หก อันดับ สิบเจ็ด กระบี่มี ห้า แล้วก็บ๊วยเป็นอุดรธานีที่มี สาม คะแนน และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปวันเสาร์ที่ แปด ตุลามีนครศรีเปิดบ้านเจออุดร แพร่พบกระบี่ สุพรรณเจอระนอง เกษตรศาสตร์พบเชียงใหม่ เอฟ ซี คัสตัมยูไนเต็ดก็จะเล่นกับอุทัยธานี ส่วนวันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาก็จะมีเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอชัยนาท อยุธยาพบนครปฐม ราชประชาเจอตราด แล้วก็ระยองเปิดบ้านพบกับทางสมุทรปราการซิตี้